ธนูของใหม่นะ ตัวนี้ลุงก้อยได้มาประมาณ3วัน ฝนตกครับ ไม่ได้รีวิว Junxing M106 นะครับ คันนี้ เป็นธนู ที่ยาวพอสมควรนะครับ เหมาะสำหรับ การยิงเป้า เป็นธนูราคาถูกที่ให้ความแม่นยำสูงพอสมควรนะครับ แต่คันนะจะใหญ่สักนิดนึง น้ำหนักก็ พอประมาณครับ ไม่ถึงกับหนักมากจนเกินไปและก็ไม่เบา ลิ่มนะครับ จะหุ้มมาด้วย ผ้าคาร์บอนนะครับ จะเป็นลายสวย มีอุปกรณ์ที่แถมมานะครับ สายเชือก ลดการสั่นสะเทือนนะครับ มีเข็มทิศด้วยนะครับ เรสวางลูกแล้วก็ศูนย์เล็ง5พินนะครับ ของจันซิงนะครับ ธนูคันนี้ ลุงก้อยได้มาจะมีตำหนินิดเดียวนะครับ ปกติจะไม่มีครับ แต่คันนี้มีนะครับมันเคยมีรอยขูดขีดนิดนึง แต่ก็ไม่มีผลสำหรับการใช้งานนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวลุงก้อยจะลดให้เป็นพิเศษนะครับ ถ้าท่านใดสนใจ แต่ว่า มารีวิวต่อแล้วกันนะครับ Junxing M106 ตัวนี้นะครับ ลุงก้อยลองยิงแล้วนะครับ ยิงดีมาก ยิงดีกว่า M131 เยอะครับ เพราะมันเป็นธนูที่ว่า ยาวใช้สำหรับแข่งขันความแม่นยำสูงนะครับ ดูอีกข้างนะครับ ศูนย์เล็งติดตาจางสิงมาเลยนะครับ จันสิงครับ ปรับก็เหมือนกันนะครับ ถ้าไปทางนี้นะครับ ถ้าปรับ โมดูลไปด้านขวามือนะครับ ตามนิ้วนะครับ ก็จะทำให้ระยะยิงสั้นลงนะครับ ถ้าปรับ ไปทางด้านนี้ ระยะยิงก็จะยาวขึ้นนะครับ ต้องแนะนำปรับให้เหมือนกันทั้งสองข้างอย่างที่เคยบอกนะครับ งานประณีตมากครับ ด้ามจับ สวยประณีต เดี๋ยวเย็นนี้ลุงก้อยจะยิงให้ดูนะครับ